สนับสนุนโดยซีมาครีม
โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับรับอะไรดีครับผมอาหารตามสั่งเราก็มีนะครับสั่งได้ทุกอย่างเลยครับทางร้านเรานะถ้าท่านสั่งแล้วทางร้านเราไม่สามารถทำได้หรือไม่มีนะฮะร้านเรายินดีให้เงินคุณทันทีหนึ่งพันบาทครับผม
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ครับผม
โอ้โหถ้าอย่างนั้น เออพี่ขอเนื้อพญานาคผัดกะเพราที่หนึ่ง
พญานาคผัดกะเพรา สักครู่นะครับ เออ ทางร้านเราต้องขอโทษนะครับอ่านี่เงินหนึ่งพันบาทครับผม วันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับทางร้านเราไม่สามารถทำอาหารที่คุณสั่งได้นะครับ
โอ้พี่นึกอยู่แล้วใครร้านไหนจะไปเอามาได้เนื้อพญานาค เนื้อพญานาคไม่มีใช่ไหม
เนื้อพญานาคมีครับ แต่วันนี้กะเพราเราหมดต้องขอโทษจริงๆนะครับ
ฮะ เนื้อพญานาคมีแต่กะเพราหมดแอะ
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน
จอย เอาไปถ่วงน้ำ
ครับอาจารย์
ไป
อ้าว นี่ อะไรเนี่ย เป็นเซลล์ขายหม้อเหรอ ฮะ
โอ้ย
มาขายหม้อให้เมียฉันไง
ส่งเซลล์ที่ไหนกันแล้ว
อืม
ปะโถเอ้ย
อืม
โอ้โห
แล้วเอาหม้อมาทำไมอ่ะ
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่เมียฉันมีหม้อแล้วไม่ต้องมาขายให้เมียฉันหรอก
นี่ถ้าเดาไม่ผิดแกนี่พ่อมากใช่ไหม
ไอ้บ้า มึงอย่าพูดอย่างนี้นะ อยู่ๆก็มาหาว่าฉันพ่อมากแกหาว่าแม่ฉันมีผัวเยอะเหรอ
ไม่ คือไม่ใช่อย่างนั้น ฉันดูจากรูปเนี่ย
ฮะ
แต่แกเนี่ย
ทำไม
แกคือไอ้มากใช่เปล่า
จะถามทำไมดูจากรูปก็รู้แล้วมันเหมือนกันซะขนาดนี้
มันเหมือนตรงไหนวะ นี่ก็หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวนี่แก่เหี่ยวเหี่ยวเลยเนี่ย
ฮะ
เอ้ย
อะไรเนี่ย เออไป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 ฉันเนี่ยผัวนางนาค
หัวใช่ไหม
ใช่
ฉันจะบอกให้ เมียแกตายแล้วไม่น่า
เมียฉันอยู่กับฉันมาเนี่ยเขาไม่เคยตายสักทีเขาจะตายได้ยังไง
อ๋อก็บอกว่าตายแล้วยังไม่เชื่ออีกเหรอเนี่ย
เอาจะเชื่อได้ไงอ่ะ
ก็บอกว่าตายแล้วก็ตายแล้วสิ
ไม่ตายเมียฉันไม่ตาย
วิญญาณเมียแกอยู่ในหม้อนี้แล้ว
คนบ้าอะไรจะลงไปในหม้อได้ทั้งตัว ฉันไม่เชื่อหรอก
ทำไม
คนจะลงไปได้ในหม้อได้ทั้งตัวฉันเคยลงแล้วลงได้หน่อยเดียว
เดี๋ยว แกหมายถึงอะไรเนี่ย
ไอ้ดูสายตาแกออกเลยเนี่ยแกนึกอะไรเนี่ยเคยลงลงไปแล้วเคยจะไปหมอบเมียไงลงดงลงได้แค่ขา
สาบานว่าแกคิดอย่างนั้น
จะจะเล่นถึงกับสาบานเลยเหรอ
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลยได้ปากเสียไปเลย
ไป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 
ไม่ต้องมากลับมาอีกเลยไปไอ้เน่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 แล้วอย่าไปพูดอีกนะว่าเมียฉันตายห้ามพูดเลยนะ
เออ อะไร
รีบไปสิ
ได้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 
รีบไปเลย แล้วก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
รู้แล้ว
ไม่ต้องกลับมาบ้านฉันอีกและอยากให้ฉันเห็น
เอาไปเลยเอาไปเลย
เฮ้ยเอาไปด้วย โอ้หาว่าเมียฉันตายแล้วไอ้พวกปากเสีย จะตายได้ยังไง นาคจ๋า นาค
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่แก่มาก
จะอุ้ย พี่มากเฉยๆ
พี่มากค่ะ
อ๋อคือเข้าใจผิดแล้วจ้ะพี่มีแค่สองขาเมียอาจจะตาลายนะ
เหรอจ๊ะ
ฉันคิดถึงเธอจริงๆเลยคิดถึงเมียจริงๆเลย ทุกวันทุกคืนคิดถึงแต่เมีย
พี่มาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ไม่เป็นยังไงแต่ว่าคิดถึงเมียมากเอออยากจะกลับมาหาเมียใจจะขาด
พี่เดี๋ยวพี่นั่นไอแดงลูกของเราจ้า
นี่ชู้เธอใช่ไหม ชู้เธอใช่ไหม
นั่นไอแดงลูกของเราเองจ้า
ฮะ
ลูกของเราจ้า
นี่ลูกลูกเราโตขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันให้มันกินนมวัวนมควายน่ะมันก็เลยโตไว
เออ
พ่อใจร้อนจังไม่ถามให้ละเอียดถีบเต็มท้องเลย
อุ้ย พ่อพ่อรักแม่เขานะลูก
พ่อจ๋าหนูกอดหน่อย
เออเออเออ เออเออ เออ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 กอดลูกกอดกอดกอด
คิดถึงพ่อครับ
นี่รู้ไหมพี่ไปอยู่ที่นู่นนะคิดถึงเธออยากจะกลับกอดเธออยากจะมานอนอยู่นะเดี๋ยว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 ก่อนนะ คุยกับแม่ก่อน
ก็หนูคิดถึงพ่อครับ
เดี๋ยวใครเล่นกับพ่อนะ
ครับ
เดี๋ยวขอพ่ออยู่คุยกับแม่ก่อนนะหนู ไปซื้อลูกอมอะไรกินก่อนไปลูกไป
หนูไม่กินลูกอมครับเดี๋ยวฟันผุครับ
อ๋อ หนูไม่กินลูกอมเหรอลูก
ครับ
เอ่อคือ <laughs> เอางี้หนูไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะไปสักพักไปนานๆนะลูกนะ
หนูไม่มีเพื่อนครับ
เอ่อหนูไป ไปเล่นใต้ถุนก่อนก็ได้ไปลูกไป
ใต้ถุนของเยอะแยะเดี๋ยวงูกัดครับ
หนูไม่ไปใช่ไหมลูก
ไม่ไปครับจะอยู่กับพ่อครับ
เธอออกไปซื้ออะไรสักพักป่ะ
เออพี่จ๊ะกลับมาเหนื่อยๆนั่งพักก่อนนะจ๊ะ
เธอออกไปซื้ออะไรก่อนดีกว่า
พ่อครับ
ฮะ
งั้นผมไปกับแม่ครับ ลักษณะพ่อไปข้าศึกมานานน่าจะหิวนะเนี่ย
หิวหิวจ้าหิวหิว
นั่งพักก่อนจ้ะ
อาจ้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 า อืมคิดถึงเธอจริงๆเลยอะ
พี่เหนื่อยมากไหมจ๊ะ
ก็ก็ก็ไม่เหนื่อยแล้วจ้าเห็นหน้าเมียก็หายเหนื่อยแล้วจ้า
เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวนาคจะไปตำน้ำพริกให้กิน
สุดยอดฝีมือของเมียพี่
รอแป๊บนึงนะจ๊ะ
จ้ะ
แม่ไปทำกับข้าวครับ
ใช่เลยว่า
คิดถึงพ่อครับ
ได้ไหม
พ่อครับพ่อช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าพ่อไปรบมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อไปรบมาโอ้ยมันก็มี
ครับ
ทหารสองฝ่ายลูกแล้วมันก็สู้กันรบกันยิงกันเอาปืนยิงกันนะลูก
ครับ
แล้วก็คนก็ตายด้วย
โอ้โหแล้วพ่อเอาปืนยิงข้าศึกไปกี่ทีครับ
พ่อไม่ได้ยิงปืนสักนัดหรอกลูก เพราะว่าพ่อไปเป็นทหารนะอยู่ฝ่ายเสบียงไปเก็บตำลึงเก็บชะอมทำให้เขากินเงี้ยลูก
ที่พ่อไปเป็นทหารตั้งหลายปีพ่อไปเก็บชะอมให้ทหารเหรอครับ
จ้ะ
ผมจะภูมิใจในตัวพ่อดีไหมเนี่ย
ก็ภูมิใจสิพ่อไปเป็นทหารเนี่ยนะ
ครับ
เป็นไงจ๊ะ
เหลือนิดเดียวจ้าแค่บีบมะนาวก็เสร็จแล้วละจ้า อุ๊ย
อะไรจ๊ะ
พี่มากจ้า หยิบมะนาวให้หน่อยสิจ้า
เดี๋ยวพ่อไปเก็บมะนาวก่อนนะลูก
ครับพ่อจ๋า
จะได้กินแล้ว
อยู่ตรงนั้นนะจ้า
หล่นไปตรงไหนอะนาค
นั่นนะจ้าตรงนั้นนะจ้า
ตรงไหนอะ
ตรงนั้นละจ้า
ไหน
นั่นไง
อยู่ต่ำชี้ซะสูงใช่
พี่มาก ตีหน้าทำไมนั่งไม่เจ็บเลย
ตรงตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนั้นนะจ้า นั่นน่ะเห็นไหมนะเห็นหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเลยแล้วจ้าเลยโอ้นี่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 อยู่นี่จ้าเอาเอาเอาใส่เออนี่ เฮ้ย นาค นาคนั่งอยู่ที่เก่าอ้าวแล้วนี่มือใครอะ
มือแม่ครับ แม่เป็นคนมือยาวแม่ถึงได้สาวอยู่ทุกวันนี้เหมือนที่เขาบอกไงครับมือใครยาวสาวได้สาวเอา
เฮ้ย นี่ตัวอยู่นู่นมืออยู่นี่ยาวขนาดนี้ผีแล้วล่ะเฮ้ยเมียฉันตายแล้วจริงๆเนี่ยไม่อยู่แล้วเว้ย
เอา
พี่มาก
พ่อ
พี่มาก พี่มากพี่มากกลับมาก่อนสิจ๊ะ
พ่อจ๋ากลับมากินน้ำพริกของแม่ก่อนน้ำพริกของแม่อร่อยกว่าน้ำพริกตะโย่งอีกจ้า
พี่มาก
แม่จ๋า
อืมฮ่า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  น่าจะเป็นที่นี่แน่ๆ เราคงจะมาไม่ผิด เขาลือว่าชาละวันขาบตะเภาทอง ผมไปถามที่ริมคลองนะ เขาว่าตะเภาทองขาบชาละวัน ทุกวันนี้ผมก็ไม่ทราบ เอ๊ะ ใครมันคาบใครกันนะ ดีมากเราเป็น คนที่ชอบร้องลิเก แม่นาค สามดีหนึ่งสองไม่ดี ใครเล่นหรือยังไม่รู้เราก็เพิ่งมาถึงด้วยเฮ้ย อยากจะทราบว่าในคนน่ะมีบ้านอยู่ไหม เล่นคนเดียวในบ้านมีคนอยู่ไหมสิเออ ในบ้านมีคนอยู่ไหม ที่ข้ามานี่มีธุระอะไรเหรอ
เอ๋
อ้าว ไอเด็กน้อย
ครับ
แถวนี้แกเคยเห็นจระเข้บ้างไหม
จระเข้
ข้านี่คือหมอปราบจระเข้ มีเทียนระเบิดปัตตานี
โอ้โหเอามาจากปัตตานีเลยเหรอครับ
เป็นเทียนระเบิดน้ำ จะมาจับไอ้ชาละวันจระเข้ตัวใหญ่ที่เขี้ยวมันเป็นเพชรเกล็ดมันเป็นนิล
เขี้ยวเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิลมันใช่ไอ้เข้เหรอครับ
ใช่สิ หัวมันเรียกเกยอยู่อยู่ฝั่งโน้นหางเกยอยู่ฝั่งนี้ ฉันจะมาปราบจระเข้เจอไอ้เข้ไหมหนูน้อย
ผมไม่เคยเจอไม่ได้คบมันเป็นเพื่อนครับ
ไม่ได้ต้องคบ เพราะไอ้จระเข้นี่มันร้ายกาจมาก
อ๋อ
มันเที่ยวไล่กัดคนข้าจึงมาปราบจระเข้
ลุงเป็นหมอปราบจระเข้
ใช่
งั้นดีเลยครับงั้นเรามาเล่นปราบจระเข้กันไหมครับ
เออดีดีดี
งั้นเดี๋ยวลุงเป็นหมอเดี๋ยวผมเป็นไอ้เข้
อ่าลองฝึกปราบดูไล่เข้ตัวจริงมันมีไหมล่ะแถวเนี้ย
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
ไอ้นี่มันยิ้มกูขำว่ะผมเป็นคนชอบขำเด็กไม่เป็นไงชอบขำเด็กๆและแกเป็นใครวะเนี่ยพ่อแม่ไปไหน
พ่อแม่ไม่อยู่ครับ
จับหนูใส่กระบอก
ใช่ครับ
พอพ่อแม่มาถึง
หนูออกจากกระบอกแล้วปักปักปัก
ไอเนี่ยต่อไปดังต่อปากต่อคำของเราได้ แล้วอ่ะแล้ว
ตกลงจะเล่นกับผมไหมครับ
เล่นเล่นเล่น
เล่นเหรอครับ
เล่นเล่น
ได้ครับ
เฮ้ย เฮ้ย ตาเราฝาดหรือเปล่าสงสัยต้องเอาตาจิ้มเกลือแล้ว หยอดเรื่อยๆไอ้ตลกคนนี้มันแปลกๆตอนซ้อมมันไม่พูด เฮ้ย เอ้า เมื่อกี้เอ็งหายไปแล้วโผล่มาได้ไงวะเนี่ย
ก็โผล่มาได้สิครับ
มึงเป็นใคร
เด็กผีครับ
เด็กผีโอ้ยดีใจจังเลยจับมือหน่อยจับมือหน่อยโอ้ยเด็กผีนี่ศรัทธามากเลย
ครับ ครับ
ขนาดนั้นน่ะโดนนำตั้งสามศูนย์
ครับ
เอ้ยจะมาตีเสมอได้เออเก่งเก่งเก่ง ทำได้ไงวะ
พอดีเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเขาเก่งจะบ้าเหรอผมไม่ใช่เด็กผีแบบนั้นครับ
เอาไม่ใช่เด็กผีเด็กโขงเหรอ
ไม่ใช่ครับ
แล้วผีแบบไหน
ผีแบบไหนเหรอครับ
อ่า
อยากรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ เอ๊ะ ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยไอเด็กคนนี้ ผีเปล่าวะเนี่ย
เอ๊ะเอ๋
เอ๊ะเมื่อกี้มันยังอยู่แถวนี้เลยนะ ทำไมไม่เจอวะ เอ๊ะมันไปไหนวะ เมื่อกี้เรายังเห็นมันอยู่แถวนี้อยู่เลย เอ๊ะ มันหายไปไหนวะ
นี่ถามจริงๆเถอะว่าไม่เห็นเหรอ เห็นสักทีเถอะแสบหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผีไอ้บ้า เฮ้ยนี่เป็นผีเหรอมึงจะเข้ามานะนี่มีมีดหมอด้วย
ใช่ครับ ไหนไม่เห็นมีหมอหรือพยาบาลเลย
มีมีดหมอเดี๋ยวมาแทงเอาเลยนะ อยู่กับใครเนี่ยมาไง
ผมก็อยู่กับแม่นาคไง
ไหน เอ็งมีแม่ด้วยเหรอ
มีสิ
แม่เป็นจระเข้มั้ย
แม่เป็นโอ้โหแม่เป็นคนไม่ได้เป็นจระเข้
ไหนแม่เอ็งเอ็ง
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้มาสิมา
เออมา ข้าแล้ว นี่ เคยเห็นไหมนี่ลูกศิษย์ตะเยาอ่าวิธีการโชว์นะครับคุณผู้ชมครับจับจระเข้ไพ่หลังปุ๊บยกหัวขึ้นมาอ้าปากเอาหน้าใส่ไปเอ๊ เห็นไหม
แม่จ๋าช่วยแต่งด้วย
แม่จ๋าอะไร
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
มึงทำลูกกู
เดี๋ยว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 ไหนลูกแก
นี่
นี่แสดงว่ารอยจระเข้กัดมาใช่ไหม หน้าเป็นแบบนี้บอกเราเนี่ยเราจะปราบให้
ไม่ใช่อย่างนั้น
ยังไง
ฉันคือแม่นาค
แม่นาคแล้วลูกจะบวชเมื่อไหร่
ก็คงจะเป็นอีกสองสามวันจะได้แจกซองโอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
แหมเคลิมนานเหมือนกันนะ
ฉันคือ ผีแม่นาคบางกะปิ
เขามีแต่แม่นาคพระโขนง
พระโขนงอยู่ไม่ได้น้ำท่วม หยุดนะ
ไปเอาเอาลูกไปเอาลูกไปเลยเอาลูกไปเลย ไม่หยุด
อืม
ทำไมจะมาป่าไปแค่
แกอย่าอยู่เลย
ฉันไม่อยู่อยู่แล้วฉันอยู่ปากเกร็ด
มาให้ข้าหักคอซะดีๆ
ไม่เอาไม่ให้หักเอาไปไอ้ดีเลือดแทงตายเลยนะ
ไอ้ไอ้แดง
ครับ
ล็อก
ล็อกเหรอ
แหม แม่
พอเถอะนะพี่โน้ตพอเถอะครับมาฉากเดียวจะเอาให้คุ้มเลยเหรอครับ
ไม่น่ารีบออกเลยสองคนนี่กำลังเล่นเข้ากันเลยนะเนี่ยไป
เอาไป
ล็อก
ล็อกตัวมัน
อย่า อย่า ไอ้ไอ้โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยว ไปอะไรเนี่ยเป็ด ไปมาฉากเดียวให้ตายเลย ไหนบอกให้เล่นทั้งอาทิตย์ไง
ค่าค่าตัวไม่พอจ่าย
เอาตายแล้วเหรอ
ตายดิ
โอ้เอามาฆ่ากันดีกว่าเนี่ยเอาฆ่าเลย
ใช่ ได้ เรียบร้อย
สมน้ำหน้าแกล้งหนูดีนะ